สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแชร์ความรู้นะคะ ถ้าเราจะเอาสินค้าที่บรรจุเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ขึ้น Rack นะคะ เราจะทำยังไงนะคะ เราก็จะเลือก New Model เราก็จะใช้ค่า Standard ที่เขาตั้งมาเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะหยิบซอสขึ้นมาค่ะ แล้วก็ Q นะคะ ต่อไป Object ที่เราจะเลือกนะคะ จะเป็นตัว Combiner ค่ะ แล้วก็จะใช้ Q แล้วเราก็จะเอา Rack ขึ้นมานะคะ ตัว Rack นะคะจะอยู่ที่ Warehouse นะคะ เราจะใช้ Rack สองอันนะคะ แล้วเราจะทำการเคลื่อนย้ายสินค้าจาก คิว สอง ไปที่ Rack นะคะ โดยการใช้ Transporter นะคะ เราก็เลือกที่ Task Executor นะคะ เลือก Transporter ค่ะ แล้วก็เอามาวางได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการตั้งค่านะคะตัวซอส เราจะให้ซอสเนี่ยทำการผลิตกล่องขึ้นมานะคะ เราก็จะติ๊กถูกที่ Arrival at Time ศูนย์นะคะ เราจะให้ผลิตขึ้นมาทุกๆ สอง วินาทีนะคะ เราก็จะเปลี่ยนค่าเป็น สอง ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเชื่อม A ค่ะ มาที่ คิว หนึ่ง แล้วก็เชื่อมมาที่ Combiner แล้วก็เชื่อมไปที่ คิว สอง นะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำการสร้างภาชนะในการบรรจุกล่องค่ะ เราก็จะเลือกซอสมาอีกหนึ่งตัวนะคะ วางลงไป แล้วก็ใช้ Q ค่ะ เราจะทำการตั้งค่าตัวซอสสองให้มันผลิต tote ขึ้นมาค่ะ ก็จะติ๊กที่ Arrival at Time ศูนย์ ให้ผลิตขึ้นมาทุกๆ ห้า วินาทีนะคะ แล้วเราก็จะทำการเชื่อม A นะคะ จากซอสสองไปที่ คิว สาม นะคะ แล้วก็เชื่อม A จาก คิว สาม มาที่ Combiner หนึ่ง นะคะ แล้วเราก็จะลองรันดู โอเค ตอนนี้นะคะเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าบล็อกนะคะไม่ได้ถูกบรรจุลงใน tote นะคะ เราก็จะทำการตั้งค่าที่ port ค่ะ ไปที่ Combiner หนึ่ง ที่หน้าต่าง Property นะคะ เราจะมาที่ port นี้ค่ะ แล้วก็เลื่อนตัว คิว สาม ให้ขึ้นไปเป็น port ที่หนึ่งนะคะ คลิกที่ลูกศรขึ้นแบบนี้นะคะ เราลองรันดูค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นได้ว่าบล็อกนะคะจะถูกบรรจุอยู่ใน tote แล้วนะคะ เราก็จะทำการตั้งค่าตัว Combiner นะคะ เราจะทำการแพ็ค Target นะคะ ยี่สิบสี่ บล็อกนะคะ แล้วก็ลองรันดูค่ะ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะ ตัว tote กับบล็อกนะคะ มีขนาดที่ไม่ balance กันนะคะ เราสามารถตั้งค่าได้นะคะ โดยที่เราจะมาที่ four item bin ค่ะ เราจะทำการตั้งค่า tote ก่อนนะคะ มาที่หน้าต่างของ Property ค่ะ ตรงเครื่องมือ Visual นะ ตรงแกน X นะคะ เป็น หนึ่งจุดสอง ค่ะ แกน Y เป็น ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็ตรงความสูงแกน Z นะคะ เป็น ศูนย์จุดหก ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำการตั้งค่าบล็อกนะคะ แกน X นะคะ เป็น ศูนย์จุดสองแปด แกน Y เป็น ศูนย์จุดสอง ค่ะ แล้วก็ตรงแกน Z นะคะ เราให้ขนาดเป็น ศูนย์จุดสองห้า ค่ะ ทุกคนสามารถตั้งค่าได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ เราก็ลองรีเซ็ตแล้วก็รันดูค่ะ โอเค ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าตัวขนาดของบล็อกกับ tote นะคะ มีขนาดที่balance กันแล้วนะคะ หลังจากที่ Combiner นะคะทำการแพ็คเสร็จแล้วนะคะ ก็จะถูกส่งออกมาวางที่ คิว สอง นะคะ แล้วเราก็จะทำการเชื่อม A จาก คิว สอง นะคะ ไปยัง Rack ทั้งสองเลยนะคะ แล้วเราจะให้อ่า transporter นะคะทำการขนย้าย แล้วก็เลือกไปที่ คิว สอง ค่ะ แล้วเราก็จะมาที่ output นะคะ คลิกที่ use transport ค่ะ แล้วก็เอาตัว drop เนี่ยไปจิ้มที่ตัว transporter นะคะ ก็เลือกเป็น transporter ค่ะ แล้วเราก็ลอง reset แล้วก็รันดู โอเค ตอนนี้พนักงานก็ทำการขนสินค้าไปที่ Rack แล้วนะคะ เราอยากให้มันไปทั้งสอง Rack เท่าๆกัน แล้วก็เลือกที่ คิว สอง มาที่ Output เหมือนกันค่ะ Send to Port แล้วก็เลือกเป็น Round Robin นะคะ โอเค เราลอง reset แล้วก็รันดูค่ะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นการนำสินค้าที่แพ็คเสร็จแล้วนะคะ ไปขึ้น Rack นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ